Cette nécessité résulte, comme on le sait, d'actes d'agression armée de la Thaïlande, alors gouvernée par le Premier ministre Abhisit Vejjajiva,
ระหว่างการแถลงด้วย
ont minimisé le sens position de la Thaïlande,
วาจาช่วงกลางเดือนเมษายน รองนายก รัฐมนตรีกัมพูชากล่าวถึงสาเหตุ
donc de sa souveraineté dans cette région.
ที่ต้องร้องศาลขอตีความคำตัดสินในปี 2505 เกิดจากการที่ไทยลุกล้ำอธิปไตยกัมพูชา ระหว่างช่วงปี 2551 ถึงปี 2554 สมัยรัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ที่กัมพูชาเห็นว่ามีนโยบายก้าวร้าวไม่เป็นมิตร ทำให้เกิดการเผชิญหน้าทางทหารในพื้นที่ชายแดน หลังการขึ้นทะเบียนมรดกโลกปราสาทพระวิหาร เมื่อวันที่ 7 กรกฎาคม 2551 กัมพูชากล่าวหาไทยเมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม ลุกล้ำอธิปไตยของกัมพูชา ส่งทหารเข้าวัดแก้วสิกขาคีรีสวาระ ในพื้นที่ 4.6 ตารางกิโลเมตร ซึ่งกัมพูชาอ้างว่าอยู่ในเขตแดนกัมพูชา ตามคำตัดสินศาลปี 2505 และเห็นว่าการที่ทหารไทยเข้าครอบครองพื้นที่ดังกล่าว ซึ่งเป็นเหตุให้เกิดการสู้รบในปี 2554
บ้าน ที่ถูกระเบิดนะครับ ตอนนี้ถูกกระสุนระเบิด ตอนนี้
เกิดจากความเข้าใจที่แตกต่างกันในคำตัดสินของศาล
เสียหายทั้งหลังเลยครับสองหลังแล้วครับตอนนี้บ้านคุณสลอนครับ
ศาลตัดสินเมื่อวันที่ 15 มิถุนายน 2505 ให้ปราสาทเป็นของกัมพูชา และถอนกำลังทั้งหมดออกจากพื้นที่ใกล้เคียงรอบปราสาท หรือ vicinity แต่ไม่กำหนดขอบเขตพื้นที่ที่ต้องปรับกำลังออก รัฐบาลของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ มีมติคณะรัฐมนตรีวันที่ 10 กรกฎาคม 2505 กำหนดพื้นที่รอบปราสาทเพื่อถอนกำลังออก ให้มีระยะห่าง 100 เมตรด้านตะวันตกของตัวปราสาท และ 20 เมตรทางด้านเหนือ มีพื้นที่รวมกว่า 160 ไร่
Malheureusement, le Cambodge ne peut que déplorer dans ses observations écrites
กัมพูชา เชื่อ ว่าในคำสั่งศาล ได้กำหนด ให้พื้นที่ 4.6 ตาราง
du 23 juin la fuite et simultanée.
กิโลเมตร หรือประมาณ 2,800 ไร่ อยู่ในเขต
Minimiser le sens et la portée
กัมพูชาที่ไทยต้องปรับกำลังออก
de cet arrêt est que le Cambodge est souverain sur un territoire dont les limites dans la région du Temple de Preah Vihear sont décrites dans la carte de l'annexe 1 sur laquelle la Cour s'est entièrement basée.
ในการแถลงด้วยวาจาของเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงเฮก เห็นว่าความตึงเครียดในพื้นที่ชายแดนต้นปี 2554 เป็นผลจากนโยบายต่างประเทศที่ก้าวร้าวของกัมพูชา และ ความต้องการเข้ายึดครอง
Et au nom de la fraternité de la nave, claire et formelle
พื้นที่ 4.6 ตารางกิโลเมตรของไทย
qu'en 2007, en mars 1962.
เพื่อเข้าบริหาร จัดการพื้นที่รอบปราสาท
De même, le Cambodge continue à soutenir que le présent différend de frontières a pour origine les questions de politique intérieure thaïlandaise.
Alors que ce sont sa propre politique étrangère agressive et ses nouvelles ambitions territoriales qui en sont les vraies causes.
หลังศาลมีคำตัดสิน จอมพลประภาสจารุเสถียรรัฐมนตรีมหาดไทยในขณะนั้น ร่วมสังเกตการการถอนกำลังจากพื้นที่รอบปราสาท
ครั้งนี้
เมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม 2505
เป็นการ ครั้งล่าสุดของราชอาณาจักรไทย
นายวีรชัยย้ำถึงการปฏิบัติตามคำสั่งศาล ไม่มีข้อขัดแย้งกับฝ่ายกัมพูชา จึงไม่มีเหตุให้ศาลต้องรับคำร้องตีความ สอดรับกับความเห็นของนักวิชาการด้านกฎหมายระหว่างประเทศ
เพราะศาลนี่ไม่เคย เอาเรื่องเก่าขึ้นมาตีความใหม่เลย ถ้าเผื่อศาล ถือว่าเรื่องที่ตัดสินไป50 ปีแล้วยังไม่รู้เรื่องกันต้องมาตีความกันใหม่เนี่ยเรียกว่าแย่เหลือเกินนะศาลไม่ควรจะทำเลย ศาลเคยทำมา 2-3 คดี แต่ส่วนใหญ่เนี่ยภายใน1 ปี ไม่ใช่แม้แต่อายุความ10 ปี นี่50 ปีแล้วเขาปฏิบัติมาจนครบถ้วนแล้วไม่มีใครเถียงเลยไม่มีข้อโต้แย้งเลยไทยก็รายงานให้สหประชาชาติทราบแล้ว
ในวันจันทร์ที่ 11 พฤศจิกายน องค์คณะผู้พิพากษาศาลจะวินิจฉัยคำร้อง ขอให้ศาลใช้เส้นเขตแดนตามแผนที่ฝรั่งเศสหรือ Annex 1 เป็นแนวเขตแดนด้านปราสาทพระวิหาร หากศาลเห็นตามที่กัมพูชาร้อง จะทำให้ไทยเสียอธิปไตยเหนือดินแดน 4.6 ตารางกิโลเมตรรอบปราสาท เสริมสุขกสิทธิประดิษฐ์ ไทย PBS รายงาน